ค่ะ
คุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์สสบัญชีรายชื่อพลังประชารัฐนะครับขึ้นลุกขึ้นอภิปราย คุณชัยวุฒิเนี่ยอภิปรายถึงร่างรัฐธรรมนูญของไอลอว์แกฟันธงไปเลยนะครับบอกว่า ร่างของไอลอว์เนี่ยหลายคนสงสัยว่าทำไมต้องให้ความสำคัญและไอลอว์คือใครแต่ผมเนี่ยก้าวข้ามไปแล้ว เพราะมองว่าคุณชัยวุฒิมองว่าร่างนี้เนี่ยแท้จริงเป็นของคณะราษฎร
อืม
เป็นของกลุ่มผู้ชุมนุมไม่ใช่ของไอลอว์ เพราะผู้ชุมนุมพูดเมื่อวานนี้ชัดเจนว่าเป็นร่างธรรมนูญรัฐธรรมนูญของพวกเราและฝ่ายค้านทุกคนก็เห็นด้วย ซึ่งก็ไม่แปลกใจเพราะที่ผ่านมาฝ่ายค้านมีความคิดไปในแนวเดียวกับคณะราษฎรมาตลอด
ค่ะ
นะแล้วก็ยังบอกว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ตอบโจทย์ฝ่ายค้านก็ยกไอ้ประเด็นเรื่องที่จะยกเลิกพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญทั้งหลายแหล่ที่คุณคำนูนเคยออกมาแล้วก็กลายเป็นประเด็นที่คนตกใจกันว่าเรื่องของการยกเลิกคดีโกงอะไรต่างๆเนี่ยนะก็มีการประท้วงอะไรกันอยู่เหมือนกันนะครับไปฟังเสียงคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์จากพลังประชารัฐครับ
ทำไมเราต้องให้ความสำคัญกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ไอลอคือใคร ไอลอเป็นใคร นะครับ ผมก้าวข้ามไอลอไปแล้วครับ เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ใช่ของไอลอครับ เป็นของคณะราษฎร ของผู้ชุมนุมครับ เมื่อวานเขาพูดชัดเจนครับที่อยู่หน้ารัฐสภา รัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นของคณะราษฎร ไม่ใช่ของไอลอครับ เพราะนั้นรัฐธรรมนูญฉบับนี้จึงมีความสำคัญ ที่เราต้องพิจารณา นะครับ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ตอบโจทย์ของพรรคฝ่ายค้านแน่นอนครับ โจทย์ที่หนึ่ง ยกเลิกพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยเรื่องปปช.การป้องกันและปราบปรามการทุจริต หมายความว่าไงครับถ้ายกเลิกพรบปปช.คนที่มีคดีทุจริต คนที่หนีไปอยู่ต่างประเทศ ทั้งทักษิณทั้งยิ่งลักษณ์ได้กลับบ้านหมด ใช่ไหมครับ ถ้ายกเลิกพระราชบัญญัติประกอบรัฐ ยกเลิกพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยกกต.
พยายามหลีกเลี่ยงเอ่ยชื่อนะครับพยายามหลีกเลี่ยงครับผม
ครับขออภัยครับ ยกเลิกพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วย กกต.กฎหมายคณะกรรมการการเลือกตั้ง วันนี้ใครโดนดำเนินคดีอยู่ครับ พรรคอนาคตใหม่ ถูกยุบพรรค กกต.กำลังดำเนินคดีกับหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ ถ้ายกเลิกพระราชบัญญัติกกต.ใครได้ประโยชน์ครับ คดีต่างๆเหล่านี้หยุดหมดครับ เพราะฉะนั้นฝ่ายค้านได้ประโยชน์จากการเห็นชอบร่างของไอลอแน่นอน นะครับ และนอกจากนั้นยังมีเรื่องของการที่ไอลอเสนอเปลี่ยนคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรี ท่านเขียนว่ายังไงครับ ท่านต้องอธิบาย ท่านเขียนชัดเจนเลยว่า ให้นายกรัฐมนตรี มาจากสสเท่านั้น นายกรัฐมนตรีที่พวกเรา สนับสนุน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านมาตามรัฐธรรมนูญคือเป็นผู้เสนอชื่อโดยพรรคพลังประชารัฐ แต่ท่านไม่ใช่สสครับ ถ้าท่านแก้รัฐธรรมนูญข้อนี้ พลเอกประยุทธ์พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีใช่ไหมครับ นี่คือความต้องการของท่าน นี่ตรงกับที่ฝ่ายค้านต้องการไหมครับ ตรงสิครับ ฝ่ายค้านจะได้มีโอกาสมาเป็นรัฐบาล สมประโยชน์ไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่แปลกใจเลยครับที่ฝ่ายค้าน จะโหวตรับร่าง ของคณะราษฎร
นะฮะ
ตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมานะครับเข้าเป้าหนักหน่วงนะ
ค่ะ